สวัสดีครับ สวัสดีทักทายเพื่อนๆนะครับผมนะครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือเจ้า Tank 300นะฮะ ออกมา ได้ประมาณสัก น่าจะอยู่ประมาณ2สัปดาห์นะครับ เจ้า Tank 300นี่เราออกมา2สัปดาห์นี้เพราะอะไรเนาะ นะครับ ได้ขับไปไหนบ้างแล้วนะฮะ ยังไม่ได้ไปไหนเลยครับเจ้า Tank 300นะครับ มีโครงการทีแรกว่าจะ นำไป เที่ยวที่จันทร์นะแต่ก็ไม่ได้ไปครับ เราเอาเจ้าคันปาจิโร่สปอร์ตนะครับ ปาจิโร่สปอร์ตคันนั้น จากเจ้าปาจิโร่สปอร์ตนี่ออกก่อนเจ้า Tank 300ประมาณ3เดือน นะแต่ทำไมเราถึงมาออก เจ้า Tank อีก นะครับ คลิปนี้ก็เจ้า Tank 300เนี่ยคือเรา ก่อนจะออกเจ้าคันปาจิโร่เนี่ย เจ้า Tank 300เราเล็งมาแล้วนะดูมาแล้วว่า เราจะออกรถรุ่นนี้แหละนะครับ นะเจ้า Tank 300นี่ สรุปก็คือ ออกคันนู้นมาก่อน ก็ไม่พ้นจะออกคันนี้นะเพราะความชอบ นะครับเพราะความชอบของเรา นะก็ไป เอาคันนี้มาอีกอ่ะเดี๋ยวมาดูเจ้า Tank 300ที่ เราออกมาแล้วทำอะไรบ้าง นะครับ สำหรับ ตัวแรกก็คือเปลี่ยนล้อ นะครับเปลี่ยนยางนะครับไม่ได้เปลี่ยนล้อนะเปลี่ยนยางเฉยๆนะครับ เปลี่ยนยางเฉยๆนะฮะ เดี๋ยวให้ดูครับฝั่งนี้มันมืดนะ นี่ครับ ตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนออกนะครับตัวนี้ยังเอาไว้เหมือนเดิมนะ เปลี่ยนแค่ อันนะครับยางนะฮะเป็นยางเดิมนะครับเป็นยางเดิม เป็นกระทะเดิมนะครับแต่ยางใหม่นะครับ นี่ครับ ออกมาประมาณครึ่งเดือนนะครับยังไม่ได้ไปไหนฮะ สำหรับเจ้า Tank 300ของเรานะครับถามว่าทำไมถึงชอบเจ้า Tank 300นะครับ โดยที่ขับลองดูแล้วก็คือ โอเคอยู่เหมือนกันนะครับเป็นรุ่นขับ2นะครับตัวนี้เป็นรุ่นขับ2นะฮะ ถามว่าจะแต่งอะไรอีกไหมผมคิดว่าคนแต่งเยอะมากนะครับ กับเจ้า Tank นะครับ คนแต่งเยอะส่วนเราก็ มาใส่แค่ ล้อก็พอนะตอนนี้นะครับตอนนี้ นะใส่แค่ล้อก็พอก่อนนะครับหรือว่าจะแต่งแบบไหนอีกก็ รอดูครับผมรอชมว่าจะมีการแต่งแบบไหนอีกไหมนะครับ สำหรับเจ้า Tank 300ของเราที่แรก เราจองตัวโฟวิน นะครับเราจองตัวโฟวินสีดำ ที่เราทำเรื่องจองไว้อยู่นะครับ สรุปแล้วก็คือ ตัวโฟวินสีดำไม่ได้นะก็ได้เป็นสีขาวขับ2นะครับ ได้เป็นสีขาวขับ2นะ ล้อยางใช้ BF นะครับ BF 265/70 R 17 265 70 17นะครับ ใช้กระทะเดิมนะฮะ ใส่ไปแล้วก็ดูใหญ่บึกบึนดีนะครับ ดูใหญ่บึกบึนอยู่นะฮะสำหรับ เจ้า Tank 300นะครับ ก่อนที่ เราไปออกเจ้าตัวปาเจโร่เนี่ยตัวปาเจโร่ข้างหลังนะครับ เนี่ยฮะ ตัวปาเจโร่ข้างหลังเนี่ยนะครับ เราก็อยากได้ตัวนี้แหละ นะครับพอ โดนนะครับเจ้าปาเจโร่มาจอดแล้วก็เราลืม ปิดประตูนะครับ เจ้าหมา หรือว่าสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยไปกัดสายไฟก็เลยเอาไปเคมจอดนานเลยฮะตอนนั้น ประมาณเดือนกว่า นะครับ ถึงได้ไปตัดสินใจเอาตัวนี้มานะครับ นี่ครับก็ตัว เราก็สองจิตสองใจเพราะว่าออกคันโน้นมาแล้วยังไม่ถึง3 เดือนเลยนะครับป้ายยังแดงอยู่เลยยังไม่นี่เพิ่งได้ป้ายขาวนะครับเพิ่งได้ป้ายขาวเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะไม่ยังไม่ถึง10 วันด้วยซ้ำ นะครับแล้วก็ นำไปเที่ยว ที่จันทร์นะครับเพิ่งกลับมาเมื่อวานนะครับแล้วก็จอดล้างนะฮะ เจ้านี้ก็จอด ไว้ที่บ้านนะครับ แต่แฟนบอกว่าทำไมไม่เอาไปแต่งอีกให้สวยๆเหมือนเขา แต่ใจเราเนี่ยคนแต่งมันเยอะมากนะครับสำหรับเจ้า แทง300นะคือใครออกมาเขาก็แต่งนะครับเราก็เลยว่าโอ้รถแต่งดูเหมือนเยอะแล้วแหละนะครับเราก็เลย อ่านเกมว่าจะขับแบบเดิมๆนะครับ นะฮะจะขับแบบเดิมๆ ดีกว่านะฮะแต่ก็ยังไม่ละการแต่งนะฮะแต่รอดูว่าเราจะแต่งอะไรเพิ่มอีกแต่ก็คงจะอีกนานนะครับ นี่ฮะ เจ้าแทง300นี่โอ้โหช่วงคือไปเที่ยวเมื่อกี้นะเจอแค่1คันนะครับสำหรับเขตเจอขับนะไม่รู้ว่าเขาออก เขาชอบหรือไม่ชอบไม่รู้แต่ว่าขากลับมาเจอ1คัน เท่าที่วิ่งไปยังไม่เจอเลยนะครับ ยังไม่เจอที่ขับตามท้องถนน นะครับเจอแต่ตามคลิป ตาม คลิปต่างๆนะครับที่เขาลง เพื่อที่จะถ่ายทอดออกมาให้เราเห็นนะครับ นี่ฮะ นี่ ก็ดูโฉบฉวยสวยงามทีเดียวครับ มันเหมือนทรงอะไร พี่น้องว่าทรงของเจ้า tank 300นี่ทรงอะไรนะฮะ ภายในหรูหรานะครับผมเรียกว่าตามที่เราเล่นรถมานี่ ยัง คือต้องยกให้เจ้าแทงเลยนะครับ อันนี้สำหรับส่วนตัวของผมเองนะไม่มีอะไรที่จะนี่นะครับส่วนตัวของผมนะครับ เจ้าแทงนี่ ภายในรู้สึกล้ำหน้ามากนะครับ ล้ำหน้ากว่า รุ่นเดียวกันประมาณนี้รุ่น นี่ครับรุ่น นี่ครับผม นี่ทีแรกเรา จัดเจ้าคันนี้มาเนี่ย คันนี้ก็แต่งเป็นขอบ20นะครับหลังคาดำ นะแต่งรอบคัน ก็สวยงามนะครับคันนี้ไม่ถือว่าขี้เหร่ นะครับแต่งประมาณนี้เรียบๆง่ายๆ นะครับเราไม่ได้แต่งแบบ หรือคือแต่งแต่ภายนอกนะครับนี่ครับ ผมก็เป็นสาวกของมิตซูนะฮะ ผมใช้มิตซูมา สรุปแล้วก็คือประมาณอันนี้เข้าขั้นที่4นะครับ ขั้นที่4คันที่4นะสำหรับเจ้ามิตซู นะครับคันนี้ก็คือกะว่าจะออกมาใช้ ส่วนตัวของเราเอง นะครับ ตัวนี้ก็ สวยงามนะฮะ สำหรับผมก็ว่าสวยงามนะครับสำหรับ คนที่ไม่ชอบเขาอาจจะไม่ว่าสวยงามเหมือนผมแต่ผมเนี่ยเป็นสาวกมิตซูอยู่แล้ว ใช้คันที่ผมปล่อยไปเนี่ยโอ้โหอย่างทนมาก ไม่เคยได้ใช้ทำอะไรไม่เคยได้ทำอะไรเลยครับ12 ปี เจ้าตัวปาเจโร่คันนั้นอ่ะที่เรา ปล่อยไปไม่เคยทำอะไรสักอย่างเปลี่ยนแค่ยาง นะครับเปลี่ยนแค่ยางนะฮะ คือเราเข้าศูนย์อยู่ตลอด ใครว่ายังไงก็ช่างนะครับแต่สำหรับผมนะความคิดเห็นของผมว่า เจ้าตัวปาเจโร่ หรือเจ้ารถมิตซูเนี่ยเครื่องของมิตซูเนี่ย นะครับผมว่ามันใช้ดีอยู่แล้วก็ทน นะครับ ซึ่งคันนั้นก็สมบุกสมบันนะครับไม่ใช่ว่า ใช้แบบทนุถนอมนะครับแต่สมบุกสมบันจริงครับวิ่งทางไกลอยู่ตลอดเรื่อยๆนะครับ
เก็บฉากมาขายด้วย
เนี่ย ปาเจโร่สปอร์ตใครเป็นสาวกมิตซูก็คงจะรู้ดีนะครับใครใช้มิตซูก็คงจะรู้ดีนะครับ แต่นะครับ ทำไมผมถึงหันมา ออกทั้งปาเจโร่และก็เจ้าแทงนะครับ เจ้าแทงยังป้ายแดงอยู่เลยนะนี่ เจ้าแทงผมยังป้ายแดงอยู่เลยเห็นไหม นะครับ จะบอกอย่างนี้ผมชอบ รุ่นนี้ก่อนที่จะออกปาเจโร่นะครับ ผมรอดูว่า เจ้าปาเจโร่ตัวใหม่ตัว 2000ตัวใหม่ล่าสุดอ่ะคือ 2025 ก็คือมีออกแล้วตัวนี้แหละ 2025 นะครับตัวนี้ 2025 นะครับ แล้วทำไมต้องไปออกเจ้านี่ด้วยความชอบครับผม ไปออกเจ้าแทงมาอีกคันหนึ่งนะครับด้วยความชอบของเรา นะครับ ก็เลย จัดเจ้าแทงมาอีกหนึ่งคัน นะฮะเนี่ย นี่เลย พอออกเจ้าแทงมาแล้วนี่ก็เลยมีความคิดนะครับเจ้าปาเจโร่เนี่ยก็ใช้ควบคู่กันไปครับพี่น้องนะในเมื่อออกมาแล้วใช้ควบคู่กันไป ใครชอบ แทง300ก็ขับวันไหนชอบปาเจโร่ เปลี่ยนขับก็ขับครับผมนะเนี่ยสวยๆครับหล่อๆเลยครับแต่งหล่อแต่งสวยเลยครับเจ้าปาเจโร่เนี่ย แต่ส่วนเจ้าแทงก็ยังไม่ได้ทำอะไรครับเปลี่ยนแค่ยางเฉยๆครับผม นี่โอเคครับใครชอบรุ่นไหนก็ จัดรุ่นนั้นเลยนะครับบ๊ายบายครับ